สวัสดีครับเพื่อนๆ FC วันนี้ ผมก็ง่อมหัวเนี่ยอย่างขับรถมาแอ่วหาไอ้บ่าว บ่ฮู้หยัง ก็เลยว่าจวนไอ้บ่าวเฮาไปนั่งรถม้าเล่นดีกว่า รอบเวียง เดี๋ยวเฮาไปดูกันเลยครับ นี่ครับ นี่ไอ้บ่าวผม
นี่แหละ
สวัสดีครับ
ไม่หล่อแต่พอบ่ก้ายเด้อ
ม้าจื้อหยัง ม้าจื้อหยัง
ม้าจื้อศิลดาครับ
ศิลดา มาปู้มาแม่
มาแม่ครับ
ศิลดา ไป เดี๋ยว
หลังมา ฮะ งอมากินบ้านสวนเด้อ
เดี๋ยวศิลดา เดี๋ยวเฮาไปแอ่วกัน วันนี้ผมก็บ่ได้มาคนเดียวครับ มากับปี้ๆ น้องๆ
เจ้าหมู่ล่ะ
เจ้าหมู่ปี้น้องผมอยู่ไหนเนี่ย ลุง ลุง นี่ เดี๋ยวเฮาจะออกกันแล้วครับ สมกับเพจตี้ว่า ครัวเมืองรถม้าครับผม ใส่รถเขาฮ้องว่าได
เทียม
เทียมรถ เทียมรถ
เทียม เทียมม้าครับ
นี่ เดี๋ยวได้นะ ได้โปรโมทได้
สาวสวย
ได้ 200,000 นะเนี่ย นี่ แค่นี้นะ ได้ 50,000 นะ
เจ้าของรถม้า
เจ้าของรถม้าครับ มีหยังใจ๊บริการ
เฮ้ย ขอโทษ
รถม้าลุงเหลียว
บ้านพี่ชัย
รถม้าลือลั่น
บริการ รับถึงบ้าน
บ้านลือเผาอ่ะ
กูไปเลยละ
บริการรับถึงบ้านครับ
อันนี้
ส่งคนคลอดก็ได้นะ รถม้านะ
เอา
ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วครับ จะเอาแล้วครับ
ไป let's go เจ๊ก็
พรนิภา
นานเหลียว
พรนิภา ไป
นานเหลียวเมืองรถม้าครับ
ตอนนี้กำลังจะออกบ้านสวนแล้วครับ
พรนิภาไปเลยลูก ออกเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไป let's go
โอ้ มีหนาไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีหมดครับ
ตอนนี้เราจะเลี้ยวขวาครับ ข้ามสะพาน
สะพานท่าบนนะครับ
อ๋อ สะพานเนี่ย เมืองเก่าเขลางค์นคร ครับ วันนี้ผมก็ปาเพื่อนๆ มานั่งรถม้านะครับ
คนลุกต่างประเทศมาครับ
ไปเลย
อยู่ประเทศไหนแล้วครับ อิสลามเหรอ
ประเทศ FC พี่ใจครับ
สู้หายเลย
ไป
ไปเรื่องไหนนะ ไปทางไหน
วัฒนธรรม วัฒนธรรม สายวัฒนธรรม
บ้าน บุญล่ะ แต่ลิงล่ะ อ๋อ ป่าไม้ล่ะ
เอาปีกไปเลย ตอนนี้ครับ ผมก็ปาเพื่อนๆ แอ่วเมืองลำปางนะครับ
เกาหลีมา เอาแดกเกาหลีมา เฮ้ย เด็กเกาหลีไม่เคยพูดเลยอ่ะ
ผมก็บ่ใจ้เกาหลีนะ ผมคนเมืองเนี่ย <laughs> วันนี้ก็มานั่งรถม้าของปี้บ่าวครับ ถ้า FC อยากติดตามก็มาได้ครับ ปี้บ่าวผมรถม้าอ้ายเหลียวครับผม
อ้ายเหลียว อ้ายบ่ลืมก่อนครับ
อ้ายเหลียวสุดหล่อของเฮาครับ ไป let's go อีหนู
อ้ายบ่ผ่อซื่อๆ นะ อ้ายเหลียวไปเหลียวมานะครับ อ้ายบ่ผ่อไปตังหน้า
แม่น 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 อีหลีบ่
เอ้ย ไปเลย
บ้านบ่าเก่าครับ เดี๋ยวผ่อบ้านเสานักครับ เดี๋ยวนี้บ้าน
อันนี้เขาฮ้องว่าครับ
บ้านโซนเก่าครับ บ้านบ่าเก่า บ้านบ่าเก่า
โซนบ้านบ่าเก่าเนาะ
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวซ้ายมือก็เป๋นเจอบ้านเสานักครับ
บ้านเสานักเนาะครับ
ตอนนี้เปิ้นปิดแล้วครับ โควิด
ตอนนี้มันปิด
ให้จอดบ่ฮอเนาะ
เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ มันจอด นี่ครับ อันนี้คือ
นี่บ้านเสานักครับ
โอ้ บ้านโบราณนะครับ
ขอลงน้ำครับ
สวยงาม
ครับ งานแต่ง
ลงน้ำ เดี๋ยวปิ๊กมาครับ
งานเลิกผัวเลิกเมียได้ครับ นี่นะ
โอ้
ไป ไปละ
ไป
ไป
อีหนูไปต่อเลย
อันนี้ตู้ข้าวเก่านะ เปิดท้ายแล้วเกี้ย
มา ตอนนี้เฮาก็อยู่ในโซนเมืองเก่าของฮ้องเมืองเก่าของ
นะ
จังหวัดลำปางนะครับ
น้องทำดีที่สุดแล้ว
เขาฮ้องว่าชุมชนต้าบ่าโอครับผม
แม่น
โอ้ รถม้าจะยางหัวกันนี่ ตกลง
แล้วสูบเอาเหล้ากะ
อ้าวครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่แถวใกล้ถึงตลาดครับ ตลาดนี่นะ แต่ก่อนเมื่อเจ๊านี่ผมมาซื้อกับข้าวมันมาก เพราะว่าผมชอบกินแกงกระด้าง แล้วก็แกงกระด้างกาดนี่ ผมชอบ ถูกปากผมเลยนะ เปื้อนๆ ฮู้จักครับ แกงกระด้างอะ แกงนี่มันแข็งเก๊กๆ นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมไปจี้ให้ผ่อครับ กาดตี้มีแกงกระด้างนะ แต่ต้องเมื่อเจ๊านะครับ ตอนนี้มันแลงแบบ เฮ้ย เจนจิรา วิ่งหน่อยอีหนู
ฮะ มาสุกก็สุกเลยกะ
ว้าย เจนจิราดิ มาแฮงดีดขนาด
พรนิภา
ฮะ เดี๋ยวก่อน พรนิภา โอ้ย ฮ้องจื้อผิดตลอด พรนิภา อ้ายขอโทษ
จื้อกิ๊กของลุงนะ
เออ นะครับ ได้ยินไหมครับ จื้อกิ๊กของผมกำลังมาครับ เอามาตั้งจื้อม้าครับ
ว่าทางไหน เดี๋ยวบอก
เลี้ยวขวาลูกพี่
เลี้ยวขวาพี่
เออ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเนาะ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปข้ามสะพาน อ๋อ สะพานเหรอ
จ๊างเผือกครับ
สะพานจ๊างเผือกเนาะ ไอ้แก๋งกระด้างบ่ได้กิ๋นนะ บ่ได้ไปไก๋ เพราะว่ารถม้าบ่ไป ไปบ่ลาย
บ่ไปเร็วแล้วเนาะ
บ่เป็นหยังอะ เดี๋ยววันหลังผมก็ปามาตอนเอารถเครื่องมา
เออ ไม่ใช่ฮะ ตอนเรามา มันมากำเนี่ย
นี่ครับ ตอนนี้มันก็เวลาใกล้เย็นซุบซิบ เลี้ยวขวาลูกพี่ ผมเปิดไฟเลี้ยวรถม้านะครับ นี่รถม้าเขาก็มีไฟเลี้ยวนะครับ นี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยครับ
นี่ มาส่งสารแล้วครับเนี่ย
นี่ ตอนนี้เขาก็ข้ามสะพานครับ
ฮัลโหล
Let's go.
Let's go.
นี่ อันนี้เฮาดูบรรยากาศ อันนั้นคือ
อันนั้นสะพาน
สะพานรัชดาครับ รัชดา เดี๋ยวเขาจะข้ามตรงนู้นนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้
รับรู้เด้อ ไป เดี๋ยวเราก็ผ่านเจ้าผู้ว่าเด้อ เดี๋ยวเนี่ยข้าม
เจนจิลาไปเลยอีหนู
ตอนนี้จะเลยสะพานช้างเผือกแล้วครับ พอถึงช้างเผือกก็เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ผ่านเจ้าผู้ว่าแล้วครับ
เอ้า เฮาเลี้ยวขวาครับผม ถูกแล้วครับ ไอ้
ผ่านผู้ว่าแล้วครับ เนี่ย บอกว่าผ่านผู้ว่าแล้วครับ
นี่เลี้ยวขวาครับ โอ้ย จะตกรถ จะตก อันนี้จวนผู้ว่าครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
ปิดไฟเลี้ยว
อ้าว
อันนี้จวนผู้ว่าล่ะ
อันนี้จวนผู้ว่าครับ บ้านสมัยเก่า สวยงามครับ เอฟซี
สวยงามครับ เอฟซี สวยงามวะ เอามา
<laughs>
เนี่ย เอาแขกไปแอ่วสาวนะครับ แป๊ะได้นะ รถม้านะ
ตอนนี้ผมก็ถึงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน ริเวอร์ไซด์ ริเวอร์ไซด์
อ๋อ นี่เนี่ยอยู่ริเวอร์ไซด์ครับ
ริเวอร์ไซด์ ริเวอร์ไซด์
อาหารริเวอร์ไซด์อะ กินสบาย ลุกสนุก ลุกสบายครับ นั่งรถม้าคือโอเคเลยครับ
มากินเหล้าครับ มากินเหล้า
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ร้านลูกพี่ครับ ป๋าแอ ป๋าแอ
อ๋อ ป๋าแอแหละ
ป๋าแอ
ป๋าแอ ป๋าแอ ป๋าแอ ป๋าแอ
อ๋อ ไป อันนั้นเขาฮ้องว่า สะพานออเรนจ์ครับ
อ๋อ สะพานวัดสิงห์ชัย
สวยงาม ไป
สวยงาม
เขาก็ไปต่อครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
นี่ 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 สะพานออเรนจ์สวยครับ
เดี๋ยวไป
แลนด์มาร์คของจังหวัดลำปางบ้านผมครับ ไปต่อเลย อีหนู
ชี้เถอะเลย
ตอนนี้เฮาก็มาแถมตี้ครับ ไอ้แลนด์มาร์คของจังหวัดลำปางครับ สวนสาธารณะ เขาฮ้องหยังนะ ลืมไปแล้ว
สาธารณะเขลางค์
ผมก็บ่ได้มาสักเตื้อ บ้านผมอยู่บ้านนอก <laughs> บ่ได้เข้าเวียงสักเตื้อครับ เอ้า
มาอย่างนั้นกำหน่อยเนาะ บ่ ขอมากำหน่อย
เอา เอา เอา
บ่ ขอมาให้เขาหน่อย ดู ดู
นี่ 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 เดี๋ยวจะมาถ่ายรูป เดี๋ยวจะมาถ่ายรูป
นี่นะ สวนหลังเลย
เขาว่าสวนสาธารณะเขลางค์นครครับเพื่อนๆ นี่ มีคนออกกำลังกายเพียบเลย นี่ครับ โอ้โห คนเต็มเลยเพื่อนๆ
หยุดก่อน
บ่หยุดนะครับ ไปเลยครับ
หยุดครับ หยุด
นี่ครับ คนเยอะแยะ
ไป ไป ไป
ทักมาแหละ
ถ่ายก่ะ
ถ่ายแล้ว
ไป ไป
ไป ไปต่อเลยไอ้หนู
ไอ้หนูไปเลย ไปหาแม่รบกวน ไป ไป
ไป
เฮ้ย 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 ดู เนี่ย ยังปะ พักยัง ไปเรื่อยๆ ก่ะ ไปเรื่อยๆ ไป ไป
รถไฟ เขาเลี้ยวเรียบเหรอ
มองดี มองดี เดี๋ยวก่อน
อันนี้ก็เป๋นร้านตี้นิยมร้านนึ่งในจังหวัดลำปางครับ ร้านเมาดีฟ เขาบอกว่าเป๋นเปื้อนผมสมัยเฮียนมัธยมต้นครับ แต่ผมก็จ๋ำหน้าเจ้าของเปิ้นบ่ได้แล้วครับ <laughs> นี่เห็นก่อ สาวๆ เยอะแยะเลย <laughs> นี่เห็นเนาะ สาวๆ เพียบเลย <laughs> นี่ นี่ มีแต่สาวๆ ครับ ไป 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 ไปต่อ อายเปิ้น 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 ครับ ต๋อนนี้เฮาก็มาโซนเนี่ย เขาฮ้องว่า
อัศวิน อัศวิน
ตลาดอัศวินครับ โอ้โห วัยรุ่น
สุดยอดเลยนะ
วัยรุ่นลำปางนี่
สุดยอดเลยอะ
แต่ก่อนใครๆ ก็ต้องมาอัศวินครับ
แม่ค้าเยอะนะครับเนี่ย
ผมเป๋นบ่าว แต่ก่อนผมก็มาครับ <laughs> บ่ฮู้มาอะหยังเหมือนกั๋น
แต่ก่อนผมเสียตั๋วดิ ได้บ่อย
เอ้ย ไม่ว่าไปเลย นี่ นี่ ข้างในคนเพียบ วันนี้ โอ้ ปาเปื้อนๆ มาแอ่วรอบเวียง แต่อาจจะเป๋นรอบเล็กนะครับ บ่ใจ้รอบใหญ่เนอะ
โอ้ รอบใหญ่นะ
อันนี้รอบใหญ่แล้วกะ
รอบหลวงเลยค่ะ
โอเค
โอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี่ครับ ฝากเพื่อนๆ ติดตามเพจครับ ครัวเมืองรถม้าด้วยนะครับ ถ้ามีอาหารดีๆ มีอย่างเดียวผมก็จะเอาลงเพจครับ แต่วันนี้บ่ได้ทำอาหารนะครับ ปาเพื่อนๆ มาแอ่วกันครับ แอ่วรอบเวียงครับ โดยการนั่งรถม้าครับ
ขอบคุณของปี้หนานเหลียว คุณสมบูรณ์ จากปากแก้ว
เออ
รถม้าบ้านพี่ไก่
เขาว่าปากแก้วลุงก่อน
ตอนนี้ก็
เขาว่าปากแก้วลุงก่อน
เริ่มค่ำแล้วครับ
เฮ้ย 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 เด้อ
นี่ อันนี้เฮาก็เจอแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดลำปางนะครับ เขาฮ้องว่าห้าแยกหอนาฬิกาครับผม
ไปไหนอะ บอกแล้ว ไปไหนอะ บอกแล้ว เดี๋ยว นะ
ตรงไป ตรงไป ตรงไป
ห้าแยกเหรอ
ได้ นี่ครับ นี่ นี่
ห้าแยกเด้อ
ห้าแยกหอนาฬิกาครับ
ได้ ได้ อาจารย์เนี่ย
น้ำยอดหอนะ
ยอด
นี่ครับ ห้าแยกหอนาฬิกาครับ เวลากี่โมงแล้วนะตอนเนี้ย ว้าย นี่ครับเพื่อนๆ นี่ ตอนนี้เฮาอยู่ห้าแยก รถม้าผมงามครับ เดี๋ยวผมก็ วันนี้เฮามาแอ่วนะครับ หวยก็บ่ถูก แอ่ว เดือนหน้าก็จะมีไอ้ลำปางเอฟซีครับ ตี้จะเตะบอลไทยลีกนะครับ โอ้โห
เอาลุงมาเจอเลยล่ะ
ผมติดตามมาตั้งแต่ปี 2009 ตอนนี้ 2000 อย่างนี้ จำไว้ละ โอ้โห ผมดูตลอด ต่อไปเนี่ยผมจะได้ดูบอลไทยลีกบ้านผมแล้วเนี่ย โอ้ย ช่วยโฆษณาผมกำเนาะ ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยนะครับ ไปครับ ไปต่อเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ถึงตลาดออมสินแล้วครับ ตลาดเก่าแก่ของจังหวัดลำปาง
ก็เดินไปครับ
กลางคืนนี่จะมีตลาดแบบว่า ขายของพวกผักพวกอะหยังเขาขายส่งเนาะ แล้วก็ป้อก๊าแม่ก๊ารายย่อยก็จะมารับตรงเนี้ยครับ
แม่น
นี่
พวกผักพวกไม้เนาะ พวกผักพวกไม้ พวก
รถจะติดนะครับช่วงนี้นะ การจราจรติดขัดมาก นี่ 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 โอ้โห
อีดุมมันแค่มาค้าขายเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆ ดูนะครับ นี่ ฝั่งซ้ายนะครับ นี่ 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 นี่ครับผม ดูเลยครับ
สงสาร
นี่ครับเพื่อนๆ ซอยนี่ก็ทั้งซอยเลยครับ นี่
เดี๋ยวไปนะ
ถ้าว่า ถ้าเทศกิจมานี่เปิ้นก็บ่ได้ขายนะครับ ตอนนี้เทศกิจเปิ้นปล่อยครับ
ข้ามมาข้ามครับ
นี่ ตลาดออมสินครับผมเพื่อนๆ
ไปถอย ไปถอย
นี่ รถม้าเฮาก็ นี่ ของขายเพียบเลยครับ ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตี้ผมถ่ายให้เพื่อนๆ ดูนี่เป็นผลไม้ครับ ผลไม้เยอะมาก นี่ รถม้าเฮาก็ไปครับ
ไปจับไหมน่ะ ไปจับไหม
นี่ครับ เฮาก็ผ่านตลาดมาละ เนี่ย เฮาก็ไปเรื่อยๆ นะครับเพื่อนๆ
ไปเรื่อยครับ
นี่ครับ ตอนนี้ อันนี้ศาลเจ้าพ่อดำครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ผมก็ปาเพื่อนๆ แอ่วรอบเวียงลำปางนะครับ เดี๋ยวเฮาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นการทำอาหารเนาะ วันนี้ไม่ได้ทำอาหารสักอย่างเลย มาแอ่วอย่างเดียวเลย ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามช่องครัวเมืองรถม้าด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ